L5018 คันงามนะครับ คันนี้เป็น FC ทางเพชรบูรณ์นะครับ ก็รับรถสวยๆ รุ่น SP นะครับ ตัวนี้เป็นตัว kit ด้วยนะครับ ตัว kit ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ คันที่ 999 นะครับ <laughs> แค่คันที่ก็ดูสวยแล้วนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คอย่างดีนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมผันพวน CMT นะครับลูกค้าโซนเพชรบูรณ์นะครับ ก็อยากได้ผันพวน CMT นะครับ ก็รับเป็นผันพวนยี่ห้อ CMT ได้เลยนะครับแล้วก็โรตารี่ตาช้างนะครับ ก็เป็นบางพื้นที่นะครับ ถ้าเป็นโซนเสียอ้วนก็จะใช้หางตาช้างอยู่นะครับ ถ้าเป็นโซนเพชรบูรณ์ก็ชอบผานพวนที่เป็นยี่ห้อ CMT นะครับ ก็ ตามใจ FC ตามใจลูกค้านะครับ จัดผานพวนยี่ห้อ CMT แล้วก็โลตาช้างให้นะครับ เป็น L5018 SP ตัวคิดด้วยนะครับ ก็สวยงามนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ FC ทางเพชรบูรณ์นะครับ ซื้อด้วยเงินสดๆนะครับ ซื้อด้วยเงินสดๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ติดจองนะครับ New Holland TT 3.40 1ตัวนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางจังหวัดเลยมากๆนะครับ รับ 4018 คันงามนะครับ ก็เหลือ 1 คันนะครับ TT 3.40 นะครับTT 3.40 คันที่เหลือ 400 ชั่วโมงงานรถปี 67 นะครับ ปรับลดราคาให้ด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่ครับTT 3.40 นะครับเดิม 490,000 นะครับ ลดให้อีก 15,000 บาทนะครับ เหลือ 475,000 บาทนะครับ ส่งให้ฟรี โอนให้ฟรีนะครับ ส่งถึงบ้าน จัดส่งถึงบ้าน โอนทะเบียนให้ฟรีด้วยนะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็อุดหนุนกันนะครับ ใครที่หา L4018 นะครับช่วงนี้มีตัว SP ที่จัดโปรนะครับ 350,000 บาท <coughs> 360,000 บาท <laughs> 300,000 XX ครับ 300,000 XX ดีกว่า <laughs> บอกราคาที่แท้จริงถึงกับไอเลยนะครับ เป็นรถที่ขายแล้วไม่ได้กำไรนะครับ แต่เป็นรถที่อยากขายนะครับ ใครมองหา L4018 อยู่นะครับ เสี่ยอ้วนจัดโปร 3-4 คันนะครับ ในราคา 350,000 360,000 นะครับ แล้วก็ใครที่หา 5018 SP นะครับ 490,000 บาทครับ นี่จัดโปรอยู่ครับมีจัดโปรอยู่1คัน เดี๋ยวนะครับ หาคันที่จัดโปร 490,000 ให้ก่อน อีกคันนู้นนะครับ แล้วก็ ประมาณ 3-4 คันครับ คันนี้ก็ใช่นะครับ 490,000 นะครับ เป็นตัว SP ด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ 400,000 XX นะครับ มีให้เลือก 3-4 คันนะครับ แล้วก็มี 500,000 ต้นๆนะครับใครที่อยากได้สภาพค่อนข้างดีก็เลือก 500,000 ต้นๆนะครับ ใครที่บอกว่าเกรดรองลงมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอให้เครื่องดีเกียร์ดี ขอให้รับประกันให้ก็เลือกไป คันนี้ 65 แรง 5065E นะครับ ขายอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ 530,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่ก็เชิญครับ ใครหาอยู่ที่ 3.50 พัดนะครับพลัดนี่อยู่นี่ 1 คันนะครับ เดิมขาย 500,000 XX ครับอ่ะหงุดหงิดสกิดมาครับรถปี 66 1,000 ชั่วโมงงาน 495,000 บาทนะครับอ่ะลดไปเลยนะครับ30,000 บาทนะครับ 35,000 บาท ใครหา 5045D 5045D นะครับ เดิมขายอยู่ 450,000 บาทอ่ะวันนี้จัดไปเลยครับ 410,000 บาทนะครับ5045D นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ใครหา MU49 ครับ MU49 ก็มีราคา 480,000 500,000 550,000นะครับ ใครหาอยู่นะครับเซเว่นจะบอกราคาไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่แจ้งราคานะครับ บางวันFC ก็จะบ่นว่าเซอ้วนรีวิวอะไรไม่รู้ไม่เห็นราคาเลย <laughs> วันนี้จะเป็นวันบอกราคาบอกเป็นบางคันนะครับ คันไหนที่ขายถูกได้มากๆ ก็จะบอกราคาอ่ะคันนี้ MU 57 MU 57นะครับอ่ะวันนี้ขายเท่าไหร่ดี 509,000ครับ ราคาเดิมนะครับ 600,000 XX ขายยาก <laughs> 509,000ไปเลยนะครับ ขายจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงจัดโปรนะครับกำไรไม่ต้องคุยถึงนะครับ เอากำทุนมาก่อน <laughs> ก็ว่าไปนะครับอ่ะคันนี้นะครับEF 514ครับ จัดไปนะครับ 360,000 บาทนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ 360,000 บาท 72 แรง 430,000 บาทนะครับผมบอกราคาไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนก็โทรมาถามนะครับ EF 514นะครับราคาอยู่ที่ 330,000นะครับ 350,000 390,000นะครับ รถมีให้เลือกอยู่ประมาณเกือบ 30 คันนะครับ39 แรงนะครับ 200,000 XX <laughs> รถก็มีให้เลือกอยู่หลายคันนะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 นะครับดีเยี่ยมแทรคเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรคเตอร์มือ 2 ครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากซื้อ อยากหาอยากได้คันไหน โทรหาได้เลยนะครับ โทรหาเซอ้วนได้เลยนะครับ ยินดีรับสายนะครับ ยินดีรับสายขายทุกคัน ขอให้ลูกค้าอยากได้ครับขายทุกคันขอให้ลูกค้าอยากได้นะครับ ลูกค้าอยากได้คันไหนขายทุกคันนะครับ กล้องทำไมไม่ค่อยชัดชัดแล้ว หันไปทางนี้ไม่ชัด หันมาทางนี้ชัด <laughs> เป็นช่วงที่แดดแรงนะครับ อาจจะ กล้องอาจจะปรับองศาไม่ค่อยได้นะครับ สนใจสินค้าเป็นคูโบต้าเป็นยันมาเป็นจอห์นเดียเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับเป็นแทรกเตอร์ที่สภาพเกรด A เกรด B นะครับ สวยๆ มากๆ สวยปานกลางนะครับ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ราคาไม่เน้นกำไรครับ ขายได้ขายให้คนรู้จักครับ <laughs> อ่ะวันนี้จบการอัพคลิปแค่นี้นะครับ ลูกค้าสนใจลูกค้าอยากได้โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ซื้อสดนะครับ แจ้งมาซื้อผ่อนแจ้งมานะครับ อยากดาวน์แจ้งมานะครับ ยันมาฟรีดาวน์คูโบต้าดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000นะครับอ่ะ094-706-4430อ่ะมาคูโบต้า50 แรงตัวที่ไม่ใช่ SP หน่อย อาจจะได้รู้ว่าราคามีเท่าไหร่มั่ง ตัวที่ไม่ใช่ SP นะครับเซเว่นขายอยู่ 430,000นะครับ403,000 404,000นะครับ403,000 404,000นะครับแจ้ง FC หน่อยนะครับเผื่อ FC อยากได้นะครับ ราคาน่ารักอยู่นะ404,000นะครับ ตัวที่ไม่ใช่ SP นะครับ403,000 404,000นะครับมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับเผื่อลูกค้าบอกว่ามีแต่คันแพงๆเผื่อมีถูกๆลูกค้าจะได้สนใจนะครับ403,000 404,000มีนะครับ 094-706-4430 ครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ